มาดิ บึ้มให้หมดเลยเฮีย
โอ้ยดูไหม
เอ้ยเอาเป็นผู้ชายเลย
ทำไมผู้ชาย
โอ้ยกูจะทำลายหมดเลย
ใช่
โอ้ยแหลกสลายแล้ว
ไอ้แจ็คอยู่ไหนไอ้แจ็ค
แจ็คอยู่ไหน ยามีหนีไป
ไอ้แจ็คอยู่ไหน
ไอ้ไม้แหลกเอ้ย
ไอ้เหี้ยไฟแจ็คอยู่ไหนวะ
ในขณะที่เขาจะหาไฟแช็กไม่เจอบาดมึงแหลกแล้ว
ดูภาพเลยเลย
เรียบร้อย
กูเจอแล้ว
กูเจอแล้ว วิธีขัดขวาง
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านกูบึ้มก่อนที่กูจะ ไอ้กูบึ้มก่อนที่กูจะ เหี้ย
โอ้ย
ดึงดราม่าดึงดราม่าโอ้โหกูยินกูได้ยินเสียงระเบิดไอ้เหี้ย
ก็ต้องรอสินะ
เอ้ยเหมือนกูได้กลิ่นไหม้เหมือนได้กลิ่นไหม้
เอ้ยไอ้เหี้ยหลังหลัง หลังจะได้เครื่องหลังจะได้เครื่องใหม่มามึงรอไว้กูเลยเหรอ
ประธานโทษนะพายุเข้าเหรอเมื่อกี้
ไม่เกี่ยว
หนุกว่ะ
มึงสนุกกับการทำลายไอ้เหี้ย
มึงระเบิดไปเลยบ้านนั้นนะบ้านที่แท้จริงกูอยู่นี่
ไหนวะ
เหี้ยเหรอ
อนาอนาถาชิบหาย
โอ้ยมึงยัง
เอ้ย
มึงยังถมถุยบ้านกูอีกเหรอ